9:06นะครับกลับเข้าสู่สนามข่าว101ช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็จะคุยกับนักวิชาการจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะวันนี้จะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัย ศุภดิษฐ์นะฮะรองอธิการฝ่ายวางแผนและก็เป็นอาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและก็สิ่งแวดล้อมจะคุยว่าด้วยเรื่องของผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งนอกเหนือจากความเสียหายในแง่ของตัวเงินซึ่งคาดว่าจะเสียหายรวมๆ 4-5 แสนล้านเนี่ยนะเงินภาษีอากรของเราเนี่ย แล้วก็นอกจากนี้ตลาดข้าวก็อย่างที่ทราบดีก็ย่ำแย่นะนอกจากนี้ก็ยังมีผลกระทบในด้านอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมาคุยกับอาจารย์ธวัชชัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมุมมองของอาจารย์ในแง่ของผลกระทบของโครงการรับจำนำข้าวในเชิงสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะมีผลกระทบยังไงบ้างฮะ
ครับยังไงผมอาจจะกล่าวเป็นปริมาณการผลิตข้าวเพื่อให้ปูพื้นกับผู้ฟังก่อนนะครับ
อืมอืมอืมครับ
คือปริมาณการผลิตข้าวสารของโลกเนี่ยมีประมาณ 430 ล้านตัน
อืม
นะครับโดยประเทศที่ผลิตข้าวมากเป็นอันดับหนึ่งคือจีนเนี่ย
อืม
130 ล้านตันนะครับต่อปีนะครับ
อืมอืม
แต่เขาก็บริโภคภายในประเทศทั้งหมด
อืม
รองลงมาตามด้วยอินเดียนะครับ 80-90 ล้านตัน
อืม
เวียดนามอยู่ที่ 24 ล้านตัน
อืม
ไทยอยู่อันดับ 6 นะครับอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านตันต่อปี
อืม
ถ้าคิดเป็นการแชร์ของตลาดก็คือแค่ 4.65%
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะส่งออกข้าวแล้วบอกว่าเก็บสต็อกข้าวเพื่อทำให้ตลาดโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงในราคา ตามที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเราแชร์ในตลาดแค่ 4.65% นะครับ
อืมอืม
ทีนี้พอดูในเรื่องของผลผลิตข้าว เปลือกต่อไร่นะครับ
ครับ
ของโลกนะครับเฉลี่ย 700 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
นะครับสูงสุดคือประเทศสหรัฐอเมริกา 1,300 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
นะครับจีน 1,070 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันนะครับเวียดนามได้ 890 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
อินโดนีเซีย 750 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
อืม
ฟิลิปปินส์ 600 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
มาเลเซีย 590 กิโลกรัมครับ
อืม
ลาว 580 กัมพูชายังสูงกว่าไทยนะครับ
อืม
<laughs> ทั้งที่ก็ด้อยการพัฒนามากกว่าเราในเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ
ครับ
460 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
ของไทยอยู่ที่ 450 กิโลกรัมต่อไร่สูงกว่าพม่านิดเดียวเองครับคือที่พม่าอยู่ที่
อืม
410 กิโลกรัมต่อไร่
เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
อันนี้คือเป็นผลผลิตข้าวต่อไร่เนี่ยเนื่องจากเราใช้ คุณภาพของเวียดนามเนี่ยที่มีผลผลิตข้าวต่อไร่สูงเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ เขาอุดมสมบูรณ์ครับคือแหล่งปลูกข้าวเขาเนี่ยเขาจัดเป็นโซน อยู่บริเวณปากแม่น้ำและขณะเดียวกันเนี่ยเขาทำระบบชลประทานค่อนข้างดีครับ
อืม อืมอืม อืม
ถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่ระบบชลประทานถึงเนี่ยผลผลิตข้าวจะเพิ่มเป็นครึ่ง 2-3 เท่าเลย
อืม
แต่ของไทยเนี่ยมีระบบชลประทานที่เข้าถึงเนี่ยเป็นแค่ 38% เท่านั้นเอง
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยผลผลิตข้าวต่อไร่จะต่ำมากอยู่ที่200กว่ากิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูต้นทุนในเรื่องของการปลูกข้าวไทยเปรียบเทียบกับเวียดนามนะครับที่เป็นคู่แข่งสำคัญของไทยเนี่ย
อืม
ผมเอาจังหวัดที่ ปลูกข้าวแหล่งใหญ่ของประเทศไทยเลยคือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม
ต้นทุนต่อไร่เราอยู่ที่ 5,800 บาท
อืม
ในส่วนของเกินเทอของเวียดนามนะครับอยู่ที่ 4,980 บาทเห็นว่าของเขาก็ต่ำของเราเนี่ยของต้นทุน
อืม
นะครับทีนี้พอมาดูเรื่องของตลาดส่งออกของข้าวของไทยนี่นะครับ
อืม
ของไทยเนี่ยส่งออกตอนนี้ก็คืออยู่อันดับ3อินเดียอยู่อันดับ1นะครับตามมาด้วยเวียดนามแล้วก็ไทย
อืม อืม อืม
โดยไทยส่งออกข้าวขาวเนี่ยข้าวขาวนะครับประมาณ
ครับ
2.3 ล้านตัน
อืม
นะครับเวียดนามส่งออก 5.3 ล้านตันปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ข้าวหอม 2.6 ล้านตันเวียดนามส่งออก 2.6 ล้านตัน
อืม
ข้าวนึ่งนะครับ 2.8 ล้านตันนะครับจากตลาดทั้งหมด 6 ล้านตันส่วนเวียดนามไม่ส่งออกนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นรายละเอียดที่จะให้ผู้ฟังได้รับทราบนะครับ
อืม
แล้วก็อันนึงที่ น่าเป็นห่วงก็คือ ในการผลิตข้าวสารทั้งหมด 20 ล้านตันเนี่ย
ครับ
เราบริโภคภายในประเทศเพียงแค่ 11.3 ล้านตัน ยังไงก็ต้องส่งออกประมาณ 8.7 ล้านตันต่อปีครับ
ก็เกือบครึ่งหนึ่งอะนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่ ในฐานะวิชาการคนหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันนี้นะครับ ข้าวหอมมะลิ
ฮะ
105นะครับ
ฮะ
พันธุ์ข้าวหอมมะลิ105เนี่ยก็มีประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นกัมพูชาเนี่ย
อืม
ได้นำไปปลูกในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืมฮึ
ซึ่ง ทำให้ผลผลิตข้าวเนี่ยออกมาเนี่ยหอมคล้ายๆกับข้าวหอมมะลิไทยครับ
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเนียงมะลิ
อืม
แล้วก็ส่งข้าวหอมเนี่ยไปประเทศสหรัฐอเมริกาแทนข้าวหอมมะลิไทยโดยพ่อค้าของชาวเวียดนาม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นปัญหากับผลกระทบในระยะยาวของเรารวมทั้ง
อืมอืม
เวียดนามฉลาดมากครับในการที่จะ ตั้งบริษัทร่วมกับชาวพม่า
อืม
นะครับประเทศพม่าผลิตข้าวชื่อพอซันมุย
อืม
ซึ่งเมล็ดป้อมสั้นนะครับแล้วก็เมื่อหุงสุกจะยืดยาวไป เกือบ2เซนติเมตรซึ่งเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการการบริโภคข้าวราคาเกรดคุณภาพต่ำนะครับอย่างเช่นแอฟริกาที่เราส่งออกไปนะครับ
อื มอืมอืม
อันนี้เพราะฉะนั้นคู่แข่งของเราเนี่ยที่กล่าวตั้งแต่เริ่มต้นต้นทุนเราก็สูงนะครับ
อืม
ต่อไร่คุณภาพข้าวปัจจุบันนี้เพื่อนบ้านก็ พัฒนาไปเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการประกวดข้าวเนี่ยปรากฏว่าเนียงมะลิที่เขาขโมยพันธุกรรมของเราไปเนี่ยประกวดชนะข้าวหอมมะลิไทยเพราะคุณภาพดินเขายังไม่เสื่อมโทรมเหมือนกับใช่ครับใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาแก้ไขปัญหาให้ยาวในอนาคตครับ
อืม อืม สมบูรณ์กว่าอืมอืมอืม ครับอืมแต่นี่ไอตอนนี้มาถึงช่วงจังหวะที่มันก็นโยบายรับจำนำนี้เป็นอันมันก็ปิดฉากไปแล้วนะฮะถ้าว่ากันจริงๆเนี่ย
ใช่ครับ
ทีนี้สถานการณ์มันจะยิ่งแย่ลงไปอีกไหมอ่ะ
สถานการณ์คือตอนนี้ในแง่ของ จุดอ่อนของข้าวไทยในการส่งออกเนี่ยผมว่าต่อไปในอนาคตจะไม่รุ่งเรืองเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว
อืม อืม
เพราะว่า เหตุผลก็คือจุดอ่อนข้าวไทยเนี่ยต้นทุนการผลิตต่อไร่สูงอย่างที่กล่าวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อืมอืม
ในขณะที่ผลผลิตต่อไร่ต่ำ
อืม
แล้วก็ข้าวเกรดคุณภาพดีเพื่อนบ้านเราก็ผลิตได้แล้ว
อืม
นะครับระบบชลประทานของไทยเนี่ยก็ไม่เหมือนกับเวียดนามเพราะว่าเวียดนามเนี่ยปลูกบริเวณปากอ่าวแม่น้ำครับแล้วระบบชลประทานดีของไทยมากของไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับปลูกข้าวจริงๆคือแค่
อืม
32%
ไอ้ที่ว่านี่ก็คือลุ่มเจ้าพระยานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วน 68% ต้องพึ่งพาน้ำฝนหมายความว่ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราละเลยมาโดยตลอดคืองบวิจัยเรื่องการผลิตข้าวเนี่ย
อืม
ของไทยแค่หลักร้อยล้านบาท
อืม
ของเวียดนามเป็นพันล้านบาทนะครับ
อื
อันนี้ทำให้เขาสามารถผลิตพันธุ์ข้าวได้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
ม อืม
แล้วก็จริงๆของไทยเนี่ย ต้นทุนของเราเนี่ยใช้ระบบการขนส่งทางถนนนะครับของเวียดนามกลับใช้ระบบทางน้ำเป็นหลักทำให้เขาต้นทุนถูกกว่า
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็นโยบายข้าวของไทยเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนกลับไปกลับมาบางครั้งก็เดี๋ยวจำนำราคาเดี๋ยวประกันราคาทำให้การค้าในตลาดเนี่ยมันผันผวนนะครับแล้วกำหนดราคาข้าวไม่ได้ชัดเจนครับ
อืม อืม อืมอย่างไอ้เหตุหนึ่งมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตต่อไร่ช่วงหลังๆมันลดต่ำลงบางคนก็บอกว่า เนื่องจากว่าเราก็มีการเร่งใช้ไอ้พันธุ์ข้าวอายุสั้นที่แบบปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวเร็วเพื่อเข้าโครงการรับจำนำอะไรเนี่ยทำนากันทีตอนนี้ก็สองรอบสามรอบนี่ซึ่ง ในมองในมุมหนึ่งมันน่าจะดีแต่ทำไมผลผลิตต่อไร่มันยิ่งแย่ลงแย่ลง
คืออย่างนี้ฮะคือปกติแล้วเนี่ย ประเทศไทยสามารถผลิตข้าวคุณภาพดีได้การผลิตข้าวคุณภาพดีก็ต้องใช้เวลาในการที่จะสะสมแป้งของเขาอะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะต้องเป็น 4-5 เดือนแต่พอเราเร่งการผลิตมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็คือเร่ง เอาพันธุ์ข้าวที่ ให้ผลผลิต ต่อไร่นะครับ
อืม
ที่เน้นเร็ว
อืม
นะครับคุณภาพข้าวก็ลดต่ำลงนะครับแล้วเรายิ่งใช้พื้นที่ดินเนี่ย
อืม
แบบไม่มีการพักพื้นที่ดินเลยนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ใช้อย่างเต็มที่เนี่ยคุณภาพดินก็เสื่อมโทรมลง
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะที่สมัยก่อนเรามีจุดเด่นนะครับก็คือข้าวไทยเนี่ยสามารถ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของประเทศใดเนี่ย
อืม
สามารถส่งออกไปตามมาตรฐานของประเทศนั้นได้
ครับ
คนไทยนี่เก่งนะครับคือสามารถทำตามมาตรฐานนั้นได้
อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เลยเพราะเกษตรกรเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่คือเน้นผลผลิตอย่างเดียว
อืม
เพื่อเข้าโครงการรับจำนำ
อืม
สิ่งที่ตามมาคือเขาก็ใช้ยาฆ่าแมลงสารกำจัดศัตรูพืชอย่างเต็มที่เพื่อได้ผลผลิตในการเข้าโครงการรับจำนำเรื่องคุณภาพว่าทีหลัง
อืม อืม อืม
ซึ่งอันนี้จะทำให้การเข้าสู่มาตรฐานผลผลิตข้าวของไทยเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างที่เคยเป็น
อืมอืม
ครับแล้วก็ระยะยาวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นน่าเป็นห่วงคือประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เรามีพันธุ์ข้าวเนี่ย จากทั่วโลกนะครับ
อืม
พันธุ์ข้าวทั่วโลก 23,000 ตัวอย่างพันธุ์เนี่ย
อืม
ในประเทศไทยมีถึง 17,000 ตัวอย่างพันธุ์
อืม
แต่ปัจจุบันนี้พอเกษตรกรเปลี่ยนแนวความคิดในการที่จะปลูกข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่
อืม
ไปเน้นข้าวที่เพื่อเข้าโครงการรับจำนำอย่างเดียวที่อายุสั้นนะครับ
อืม
ก็ทำให้ละเลยในเรื่องของการรักษาพันธุ์ข้าวของประเทศไทย
อืม
ออกไปนะครับซึ่งทำให้จุดเด่นของไทยที่มีอยู่เนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยในตรงนี้นะครับ
อืมอืม อืมอืม ทีนี้ในผลกระทบตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เรา แนวทางแก้อะไรเราจะทำยังไงกันดีฮะเนี่ย
แนวทางแก้ไขเหรอครับในความคิดผมคือในระยะสั้นเอาระยะสั้นก่อนนะครับ
อืม อืมฮึอืม
คือต้องแก้ไขหนี้สินให้เกษตรกรก่อน
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาอย่างที่ทราบคือเกษตรกรเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ 80% เนี่ย
กับ
จะกู้หนี้ยืมสินมาปลูกข้าว
อืม
เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยภาระที่เขารับผิดชอบก็คือดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเกิดจากการที่เขาไปจ้างรถเกี่ยวข้าวมันจะเป็นวงจรกันไปหมดนะครับ
อืมอืมเดี๋ยวนี้บอกว่าชาวนากลายเป็นผู้จัดการนาไปแล้วอืมอืม
ซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลง ใช่ครับแล้วก็ มันก็จะเป็นวงจรของการติด เพื่อกู้ยืมเงินมาใช้ในการปลูกข้าว
อืม
ในล็อตนี้นะครับ
อืม
เสร็จแล้วพอไม่ได้เงินเนี่ยต้นทุนในการที่จะหาเงินมาเพื่อซื้อ ปุ๋ยยาฆ่าแมลงพันธุ์ข้าวในการปลูกล็อตต่อไปเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเป็นวงจรซึ่งต้องแก้ไขเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของการหาเงิน
อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นหน้าที่รัฐบาลนะครับที่ในเมื่อคิดโครงการก็ต้องคิดหาวิธีการแก้ไขตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะที่ผ่านมา2
อืม
ปีกว่าไม่ได้ขายข้าวหรือขายไปน้อยมากจนกระทั่งไม่มีเงินอยู่ในวงจรนะครับ
อืมอืมอืม
งั้นนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ครับ
และก็อันดับ2คือปิดโครงการนี้ซะไม่มีโครงการไหนครับที่จำนำราคาข้าวสูงกว่าราคาตลาดครับ
อืม
เขามีแต่จำนำราคาข้าวในราคาที่ใกล้เคียงหรือต่ำกว่าราคาตลาด
อืม
เพื่อให้เกิดสภาพคล่องชั่วคราว
อืม
ปัจจุบันนี้ก็พอเข้าโครงการจำนำเสร็จเกษตรกรก็ไม่มีการไถ่ถอนเลยเพราะฉะนั้นข้าวก็อยู่ในโกดัง
อืม
ผลที่ตามมาคือข้าวที่เก็บไว้นานเกิน2 ปีคุณภาพข้าวก็เสื่อมลงนะครับ
อืมอย่างตอนนี้ถ้าไปดูราคาข้าวสารเนี่ยเอาข้าวสารนี่ก็แย่แล้วนะเพราะข้าวสารนี่ราคาเฉลี่ยเหลือประมาณสักหมื่นต้นๆเองในขณะที่ราคารับจำนำข้าวเปลือกนี่ยัง15,000เลยนะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นมันโอ้โหมันความแตกต่างกันมหาศาลแล้วพอมันไม่มีโครงการรับจำนำตอนนี้เห็นบอกราคาข้าวเปลือกนี่ลงไปเหลือ6,000 7,000แล้วมันก็ต่างจาก
ครับ
เดิมที่ชาวนาเคยได้สมมุติว่า15,000และเซว่าอาจจะโดนหักความชื้นอาจจะได้สัก12,000
ใช่ครับ
13,000เนี่ย แต่ความแตกต่างนี่เท่าหนึ่งเลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ชาวนาเขาจะปรับตัวทันเหรือมันฉับพลันทันทีแล้วไอ้หนี้เก่าก็ รัฐบาลก็ยังไม่จ่ายเลยเนี่ยแล้วของใหม่ที่กำลังจะออกมาก็ขายได้ราคาถูกลงอีกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันจะเป็นปัญหาใหญ่ขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับเป็นปัญหาใหญ่ครับคือเราไปบิดพลิ้วตลาดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อืม
แล้วก็ ไป สิ่งที่เป็นตลาดสภาพความเป็นจริงเนี่ยจริงๆเราจะต้อง นโยบายรัฐบาลเนี่ย ควรจะต้องลงไปที่หนึ่งการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร
อืม
สองการเพิ่มผลผลิตต่อไร่
อืม
ให้กับเกษตรกรสู้กับประเทศข้างเคียงของเราได้
อืมอืม
แต่เราไปบิดพลิ้วคือไปใช้กลไกของตลาด
อืม
ซึ่งมันบิดเบือนตลาดไปอ่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ถ้าเรามาสู่ภาพปกติเนี่ยผลผลิตของเราก็ต่ำอย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ครับในขณะที่คุณภาพข้าวเราก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหาที่สำคัญมากสำหรับชาวนาไทยในอนาคตเลยที่ว่าผมมองว่าโอกาสจะฟื้นฟูมันมีไหมมันก็มีครับ
อืม
แต่หมายความว่าไม่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของตลาดข้าวที่เราเสียไปเกือบหมดแล้วครับ
อืม
ให้กับต่างประเทศ
อืม
โดยเฉพาะคู่แข่งอย่างเวียดนามและอินเดีย
อืมไอ้อย่างระยะสั้นๆเนี่ยทำยังไงกันดีในลักษณะที่ราคาข้าวเปลือกก็เนี่ยที่กำลังจะเก็บเกี่ยวกันในช่วงนาปรังรอบนี้นี่ก็โหราคา สุดพวบลงทีนี้มันก็จะมีผลกระทบในเชิงสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างที่อาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าผมดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาตั้ง 80%แล้วนะทั้งระบบเนี่ยอืม
ใช่ครับใช่ครับ คืออันนึงที่ยังเป็นพอเป็นตลาดช่องว่างอย่างที่กล่าวเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับ
ครับ
ทางท่านนะครับผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือเรามีตลาดที่เป็นข้าวนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งข้าวนึ่งเนี่ยคู่แข่งเราไม่มีการส่งออก
อืม
เช่นเวียดนามเนี่ย
อืม
จากตลาดข้าวทั้งหมด6ล้านตันเนี่ยเราส่งออกเป็นแค่2ล้านตันเศษ
ครับ
มันยังมีช่องว่างประมาณ 3-4 ล้านตัน
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะเอาครึ่งหนึ่งของผลผลิตข้าวที่8ล้านตันเศษนะครับที่เราเหลือส่งออกเนี่ย
อืม อืม
มาแปลงสภาพเป็นข้าวนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะข้าวในโกดังสต็อกครับที่อยู่เนี่ย
อืม
ต้องแปลงเป็นข้าวนึ่งแล้วรีบส่งออกควรจะต้องมีทีมงานนะครับปัจจุบันนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเช่นการหาเงิน
อืม
มาจ่ายให้กับชาวนานะครับแต่ปัญหาต้นเหตุคือทำอย่างไรให้ข้าวที่ผลิตได้เนี่ยส่งออกแล้วได้เงินกลับมาสู่วงจรมันมากให้เร็วที่สุด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องตั้งทีมงานนะครับคือรัฐบาลจะต้องตั้งทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในการเฉพาะเลย
อืม อืม
แล้วต้องเดินสายออกต่างประเทศแล้วครับไม่ใช่ตั้งรับอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม
ต้องเดินทางไปต่างประเทศประเทศนู้นประเทศนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็เอา
อืม
ช่องว่างของการตลาดตรงนี้ครับ
อืม
ไปขายข้าว แล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นกับผู้ค้าเพราะว่าผู้ค้าที่ผ่านมาเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นข้าวไทยแล้วว่าคุณภาพจะดีเหมือนเดิมนะครับ
อืม อืม
แล้วก็บางส่วนเขาก็เปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเลยก็คือไม่กลับมาซื้อข้าวไทยแล้วเพราะต้นทุนต่างประเทศบางประเทศต่ำกว่าของไทย
ครับ อืมแต่นี่อย่างข้าวนึ่งโดยปกตินี่ก็คือมันก็จะเป็นการแปลสภาพจากไอ้ข้าวที่มันมีความชื้นเยอะๆเนี่ยนะฮะก็
ครับ
เอาไปทำเป็นข้าวนึ่งซะก็คือเอาไปตากแห้งเนี่ยแต่นี่ไอ้ข้าวที่มันอยู่ในโกดังเนี่ยมันจะเอามาแปลสภาพเป็นข้าวนึ่งได้ฮะ
ใช่ครับ ได้ฮะได้ครับคือข้าวนึ่งเนี่ยสามารถนำไปคือบางตลาดนะครับที่เขาต้องการข้าวนึ่งเนี่ยเช่นตลาดที่บริโภคข้าวนึ่งก็มีหลายประเทศนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ที่เขาต้องการไปถึงปุ๊บคือข้าวนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนข้าวที่เกือบสุกแล้ว
อืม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 
ครับแล้วก็สามารถไปใช้ หุงไม่ โดยใช้ระยะเวลาสั้นนะครับในการที่จะหุงก็สุกเลยครับ
อืม อืมมันก็คือเอาไปทำเหมือนคล้ายๆโจ๊กอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมเพราะนั้นแนวคิดอาจารย์ก็คือไอ้ข้าวที่อยู่ในโกดังเนี่ยมาแปรสภาพเป็นข้าวนึ่งซะ
ครับครับ
อืม
ยังมีช่องว่างตรงนี้อยู่ประมาณ 3-4 ล้านตันครับ
อืมอืมอืมแต่รัฐบาลเองในแง่ของการเจรจาอย่างที่อาจารย์ว่าออกไปเดินสายอะไรนี้ก็ดูเหมือนก็ดูตอนนี้ก็มีออเดอร์เดียวที่ออกมาพูดก็คือจีนเนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ครับของจีน
ที่ว่าไปเจรจาแต่ว่าประเทศอื่นก็ยังไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
ครับใช่ครับ เชิงรุกของเราน้อยครับคือเราตั้งรับเราคิดว่าเราจะเป็นผู้นำตลาดคือหลักความคิดตั้งแต่เริ่มต้นก็ผิดแล้วว่า
อืม
ถ้าเราคิดว่าตลาดข้าวไทยเราส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับใน
อืม
ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
แล้วบอกว่าเราจะสามารถ เป็นผู้นำทางการตลาดในการกำหนดราคาได้อย่างที่ผมบอกอันนี้คิดผิดเลย
อืม อืมอืม
เพราะเราแชร์ตลาดอยู่แค่ 4.65% ของตลาดข้าวทั่วโลก
อืมอืม
4.65% ในการที่เป็นผู้นำทางการตลาดก็หลักคิดตรงนี้ก็ผิดตั้งแต่เริ่มต้นของการที่จะกำหนดราคาแล้วครับ
อืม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 เพราะฉะนั้นเรา
อันนี้
ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรเลยนะสำหรับประเทศไทยเพราะว่า ในจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่ทำเกษตรกรรมนะครับ
อืมฮึ
5.60 ล้านครัวเรือนเนี่ย เป็นชาวนา
อืม
3.7 ล้านครัวเรือนนะครับ
อืม
ที่เป็น 66% เนี่ย
อืม
ประเทศไทยมีชาวนาที่อยู่ประเภทนี้เยอะมากและ 80% ก็คือกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อปลูกข้าวครับ
อืม อืมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เขาคงอยู่ในภาวะค่อนข้างแย่เลยล่ะนะฮะอืมอืม
ฮะลำบากฮะลำบากมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
จะทำอย่างไรที่จะทำให้กระบวนการปลูกข้าวได้คุณภาพดีกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ความหลากหลายทางชีวภาพกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วตลาดต่างประเทศให้ความเชื่อมั่นข้าวไทยเหมือนเดิมอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับคนที่จะมาเป็นผู้บริหารในอนาคตนะครับ
อืม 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 อืมเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ควรเร่งทำนอกเหนือจากไอ้เรื่องการระบายนี่ในแง่ของการปลูกนี่ก็คงต้องทำโซนนิ่งกันอย่างจริงจังนะอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับคือเรา อาจจะใช้อย่างนี้ฮะคือเรามีพันธุ์ข้าวที่เป็นประโยชน์หรือว่าที่เราสะสมไว้เนี่ย
อืม
17,000 สายพันธุ์
อืม
ซึ่งเก็บสะสมโดยกรมการข้าว
อืม
นะครับแล้วก็เป็นธนาคารข้าวตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
ผมยอมรับในแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยพยายามที่จะทำธนาคารข้าว
อืม อืม
เก็บพันธุ์ข้าวของไทยที่มีกว่า 17,000 สายพันธุ์ไว้
อืม
เพื่อให้ เกษตรกรไทยในอนาคตใช้ประโยชน์จากพันธุ์ข้าวเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์มันจะมีจุดเด่นของตัวเอง
อืมอืม
มีความอร่อยไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์ข้าวไทยซึ่งไม่เหมือนกับพันธุ์ข้าวที่อื่น
แล้วมันก็เหมาะกับสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งบริเวณการจัดโซนอย่างนี้เนี่ยต้องเอาพันธุ์ข้าวที่มีความเหมาะสม
อืม
และ ทำให้เกิดการตลาดมันเกิดความหลากหลายครับ
อืมอืม
เช่นถ้าใครต้องการข้าวรสชาตินี้ลักษณะอย่างนี้ต้องใช้พันธุ์ข้าวนี้ส่งออกไปกำหนดโซนออกมาครับว่า
อืม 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 อืม
อาจจะตลาดชั้นบนนะครับว่าต้องการข้าวประเภทไหนโซนไหนปลูกได้ให้โซนนั้นปลูก
อืม อืม อืม
ตลาดข้าวระดับล่างโซนไหนพอปลูกได้โซนนี้ปลูกมันจะได้ไม่เกิดการทับซ้อนที่ปลูกข้าวลักษณะสายพันธุ์ใกล้เคียงกันเหมือนเป็นปัจจุบันนี้ครับ
อืม อืม อืมเพราะจริงๆบางสายพันธุ์อย่างผมจำได้อย่างแถวพัทลุงเขาก็จะมีพันธุ์พิเศษที่โอ้โหขายได้แพงเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
พันธุ์ข้าวไทยเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ที่คุณภาพที่
อืม
แต่ละภูมิภาคจะมีความอร่อยไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เช่นถ้าข้าวหอมมะลิก็ต้องยกให้105ของสุรินทร์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
หรือถ้าเขตภาคกลางก็ต้องเป็นปทุมธานี อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม
ก็แต่ละแห่งก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่
อืม ครับ
ตามรสชาติที่แตกต่างกันออกไปซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์ข้าวไทย
อืม อืมอย่างอาจารย์พูดถึงเรื่องไอ้การใช้ปุ๋ยการทำเพื่อเร่งไอ้ผลผลิตให้มันออกมาเร็วเนี่ยมันก็ทำให้พื้นดินมันไม่ได้พักเนี่ยอันนี้มีแนวคิดที่จะแก้ไขยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมาก
อืม
ปุ๋ยเคมีโดยส่วนใหญ่อย่างที่ปุ๋ยที่ใส่ข้าวนะครับก็คงจะทราบกันว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นไนโตรเจน
อืม อืม
โดยเราไม่เคยเติมธาตุ อาหารรองอื่นๆลงไปในดินเลย
อืม
ใช้แต่ไนโตรเจนอย่างเดียว
อืม
นะครับซึ่งผลตามก็คือเติมแต่ไนโตรเจน มันข้าวเนี่ยเจริญเติบโตเร็วให้ผลผลิตเร็วจริง
อืม อืม
แต่ธาตุอาหาร ไปหมด
อืม
นะครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหา
ครับอ้าวสายหลุดซะแล้วเดี๋ยวตามเดี๋ยวโทรกลับนะฮะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยฮะการใช้ปุ๋ยเคมีหลายๆคนก็บอกว่ามันอาจจะต้องกลับมาฟื้นฟูดินใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้น นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนื่องจากเราพยายามจะเร่งผลผลิตให้มันออกมาเร็วก็ใช้ปุ๋ยเคมีกันซะเยอะอาจารย์กลับมาแล้วครับ อาจารย์ครับ
ครับครับ
เมื่อกี้สายหลุดนะเอาในส่วนของเรื่องปุ๋ยเคมีฮะเมื่อกี้
ครับครับ คือเราต้องเติมธาตุอาหารรองนะครับโดยธาตุอาหารรองโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับ
อืม อืม
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราเกษตรกรไทยส่วนใหญ่จะน้อยรายที่จะดำเนินการทำ
อืม
ซึ่งแม้จะมีกลุ่ม หลายๆกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มของอาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธรที่พยายาม
อืมอืมอืม
ฟื้นฟูสภาพการปลูกข้าว
ครับ
ของไทยนะครับตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้
อืม
ถูกนโยบาย จำนำราคาข้าว จนกระทั่งกลุ่มพวกนี้ออกแอลงไปเยอะเลยครับ เพราะว่า
อืม
เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะปลูกข้าวอินทรีย์นะครับซึ่งขายได้ราคาสูงกว่าราคาตลาด
อืม อืม
แล้วก็คุณภาพข้าวจากคุณภาพข้าวออกมาดีกว่าแล้วปรับปรุงคุณภาพดินด้วย
อืม อืม
แต่พอมีการจำนำราคาข้าวที่ราคาสูงกว่าตลาดเนี่ยเกษตรกรบางส่วนก็หันไปปลูกข้าวโดยใช้สารเคมี
อืม
เพราะว่าง่ายกว่า
อืม
ไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ไม่ต้องมาป่วยเหนื่อยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะ
อืม
อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวของโครงการต่างๆที่มีคนหลายคนคิดที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับช่วยกันขับเคลื่อน
อืม อืม
ตอนนี้ปราชญ์ชาวบ้านก็เลยไม่รู้จะหันเหไปทางไหน เพราะว่า
อืม
เกษตรกรก็บอกอ้าวปลูกข้าวโดยใช้อินทรีย์กับปลูกข้าวโดยใช้เคมีเคมีเร็วกว่าได้ราคาดีกว่าอีกอะไรทำนองเหล่านี้ครับ
อืม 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 อื
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในวังวนของคุณภาพข้าวของไทย
ม อืมอืมฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงนะยิ่งโอ้โหอาจารย์เอาภาพเรื่องผลผลิตต่อไร่มาให้ดูนี้ก็โอ้โหฟังแล้วก็หดหู่เราเคยเป็นประเทศผู้ผลิตอันดับต้นๆแต่โอ้โหผลผลิตต่อไร่เรามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินแพ้กระทั่งเขมรเนี่ยนะโอ้โห
น่าเป็นห่วงครับ ครับ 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 เขมรครับลาวเราก็แพ้นะครับ
อืม
<laughs> ชนะได้แค่พม่าครับ
มันฟังดูแล้วมันไม่ค่อยน่าเชื่อแล้วทั้งที่ก็มีการใช้ปุ๋ยเคมีแต่ทำไมผลผลิตต่อไร่มันกลับไม่ดีอ่ะ
คือเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าเรา
เออ
พอเรามีปัญหาเนี่ยเกษตรกรไทยเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถามว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งไหมก็มีครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเหมือนการให้ยาเนี่ยเป็นแพ็กเกจนะครับ พอถึงเวลาก็ให้ถึงเวลาให้ไม่รู้มีโรคหรือแมลงหรือไม่ก็ให้
อืม อืม
ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเคยใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้น
อืมอืมอืม
ครับไม่ได้ตรวจมีการตรวจสอบคุณภาพดินว่าตัวเองขาดสารอาหารอะไรนะครับแล้วจะเติมอะไรเข้าไปในดิน
อืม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 
ก็ไม่ได้มีการสำรวจตรงนี้
คือความหมายมันหมายถึงว่าแรกๆมันอาจจะยังให้ผลผลิตต่อไร่เยอะอยู่แต่ว่าพอยิ่งนานวันนานวันไอสารอาหารบางอย่างมันหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออืมอืม
เพราะสารอาหารบางอย่างมันหายไปเนี่ยมันก็เหมือนคนที่เราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ
อืม อืมอืมอืม
ก็อ่อนแอ
ก็แคะแกลนซะละอืมอืม
ใช่ครับอ่อนแอพออ่อนแอเสร็จ นะครับโรคก็เข้ามารุมเรา
อืมอืมอืม
ครับพอโรคเข้ามารุมเราผลผลิตที่จะให้มากขึ้นกว่าเดิมก็จะคงจะไม่ได้เท่ากับที่คนที่ร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรง
อืม อืม แล้วผมคุยกับโรงสีบางโรงเขาบอกหลังๆไอ้ผลผลิต ข้าวเปลือกเราเนี่ยเวลาไปสีมันข้าวสารมันก็ป่นซะเยอะนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากไอ้ที่เมื่อกี้อธิบายเรื่องคุณภาพแป้งที่มันอายุมันสั้นมันก็เลยทำให้ป่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือการสะสมแป้งเขาเรียกข้าวตั้งค้องนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ต้องใช้เวลาในการสะสมข้าวที่คุณภาพดีจะใช้เวลาในการสะสมแป้งนานครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าข้าวที่ ปลูก 3-4 เดือนได้ผลผลิตเนี่ย
อืม
มันจะเป็นข้าวที่เขาเรียกว่าคุณภาพแป้งไม่ดี
อืม
แล้วก็เป็นข้าวเวลาหุงมันก็จะอ่อนนะครับ
อืม
ซึ่งบางแห่งเขาไม่ชอบเลย
อืมอืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาแต่เข้าโครงการรับจำนำได้เหมือนกัน
ครับอืมเพราะนั้นดูภาพใหญ่แล้วคงต้องเร่งสังคายนากันทั้งระบบเลยมั้งฮะเนี่ย
ครับ ใช่ครับต้องแก้ไขทั้งระบบเลยครับ
อืมอืมแต่ในเบื้องต้นถ้าฟังดูนอกเหนือจากไอ้ปัญหาที่ต้องระบายสต็อกในแต่ว่าไอ้ในแง่การผลิตนี่อาจจะต้องเร่งทำด่วนเลยก็คือเรื่องของโซนนิ่งแล้วก็จัดพันธุ์ข้าวให้มันเหมาะสมกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ครับ ให้กำลังใจเกษตรกรหน่อยของไทยยังมีจุดแข็งนะครับ
อืม อืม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 
คือจุดแข็งของข้าวไทยเนี่ยก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการส่งออกอาหาร
อ่ะ ครับ
ถ้าเทียบกับเวียดนามเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยคุณภาพข้าวของไทยเนี่ยนอกจากในเรื่องของคุณภาพข้าวที่อร่อยกว่าแล้วเนี่ย
อืม อืม
ความปลอดภัยในการบริโภคเวียดนามเนี่ยใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมากกว่าเมืองไทย
อืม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 
ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกษตรกรไทยหันกลับไปใช้ในกระบวนการของการผลิต
อืม
ที่เน้นความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเข้าสู่มาตรฐานเนี่ยของไทยก็จะเหนือกว่าเวียดนาม
อืม อืมอืม
รวมทั้งคุณภาพข้าวของไทยที่ถึงแม้เขาจะมีการลักลอบนำพันธุ์ข้าวของไทยไปปลูกนะครับ
อืม
แต่เราก็ยังมีกระบวนการของการพัฒนาพันธุ์ข้าวไทยมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับซึ่งแม้จะกัมพูชาจะขโมยไปเนี่ยบางส่วนแล้วไปตั้งชื่อของตัวเองว่าเป็นเนียงมะลิเนี่ย
อืม
แต่หอมมะลิไทยก็มีกระบวนการของการปรับเปลี่ยนคุณภาพข้าวไทยให้ดีขึ้น
อืมอืม
นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการประกวดเนี่ย พอเราไม่ได้ใส่ใจการลงทุนเรื่องงบวิจัยเราน้อยเมื่อเทียบกับเวียดนามนะครับ
ครับ อืมอืม
กลายเป็นว่าเนียงมะลิชนะข้าวหอมมะลิทั้งที่หอมมะลิเป็นต้นตออยู่ที่ประเทศไทย
อืมอืมเออ
ครับ รวมครับ
ฟังแล้วก็น่าเศร้า <laughs> ฮะครับฮะอ่ะต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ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 ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ฮะรองศาสตราจารย์ดรธวัชชัยศุภดิษฐ์นะฮะรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและก็อาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะฮะก็พูดถึงเนี่ยนะผลผลิตข้าวของไทยที่โอ้โหฟังดูแล้วก็เศร้านะผลผลิตแค่450กิโลกรัมต่อไร่ก็เป็นบ๊วยเลยในกลุ่มของผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ ผลพวงจากโครงการรับจำนำที่เราเร่งปลูกกันเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพข้าวก็แย่ลงผลผลิตต่อไร่ก็แย่ลงนะฮะ สูญเสียความเป็น ผู้ส่งออกชั้นนำไปซะแล้วนะฮะ ก็คงจะต้องใช้เวลากันอีกนานเลยฮะที่จะต้องฟื้นฟู สิ่งต่างๆให้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว 11 นาฬิกากลับมาใหม่ครับ